Yes girl วันนี้เดินเล่นแถวบ้าน Yes เหมือนฝนจะตกนะคะคุณเทกิโอเค Thank you อากาศอ้าวนะคะเนี่ย Oh yes thank you คุณเทกิโอเค Thank you อย่างนี้สบายใจแล้วค่ะ เดินเล่นรอบนึง เปลี่ยนใจแล้วไม่ออกจากบ้านดีกว่า Yes กลับบ้าน ไปค่ะคุณเทกิวันนี้กลับบ้านนอนเล่นดีกว่าค่ะ
ใครที่กำลังมองหาบ้านสวยๆทำเลดีๆใจกลางเมืองนครปฐมมาทางนี้เลยค่ะ บ้านเดี่ยวสไตล์มินิมอลนอร์ดิกที่ให้ความอบอุ่นมินิมอลแต่ทันสมัยที่ใช้สอย
ค่ะ พื้น
225 ตารางเมตร ตอบโจทย์ทุกพื้นที่ มาพร้อมกับ
ที่
5 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถ
มีจุดรองรับ EV Charger
มาที่ชั้น 1 ห้องนั่งเล่นคือกว้างมากหน้าต่างรับแสงธรรมชาติขนาดใหญ่open
มี
plan ที่บ้านเนี่ยโปร่งโล่งมากๆค่ะ
พื้น
ไม่รู้สึกอึดอัด และยังมีพื้นที่เหลือสำหรับโซนทานอาหารด้วยนะหันหลังมาก็จะเป็นห้องครัวนะคะ
เลย นะ
กว้างขวางมากๆ สะดวกในการทำอาหารมากๆชั้น
ค่ะ
1 จะมี 1 ห้องนอนนะคะ มาพร้อมกับประตูขนาดใหญ่สำหรับบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุนะคะ
เลย
ใช้รถเข็นเข้าออกได้สบาย และมีประตูบานเลื่อนออกไปโซนหน้าบ้านได้ด้วยนะคะ
ไป
ออกจากห้องมาขวามือก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ
ค่ะ
มาพร้อมกับประตูขนาดใหญ่เหมือนกันห้องน้ำจะเป็นทางลาดนะคะ
พื้น
รองรับการใช้รถเข็นเข้าออกได้ด้วยต่อกันที่ชั้น
มา
2 เป็นห้อง Master Bedroom นะคะของบ้านตัวอย่างนี้นะคะ
ซึ่ง
เขามัดรวม 2 ห้องนอนกลายมาเป็น 1 ห้องนอนใหญ่ และต่อเติมทำเป็นห้อง
ใหญ่
Walk-in Closet ได้เลยห้องนี้มีห้องน้ำในตัวนะคะ
ห้อง
และกระจกทุกบานในห้องน้ำก็คือบานใหญ่จุกๆไปเลยค่ะห้องนี้มีประตูสำหรับออกไปชมวิวที่ระเบียงได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
และอีกฝั่งจะเป็นหน้าต่างบานใหญ่นะคะ
และ
ที่สามารถออกไปทำเป็นพื้นที่ระเบียงเพิ่มได้ตรงนี้ทำเป็นโซนจิบชากาแฟยามเช้าก็เหมาะนะคะส่วนอีก
ตรง ค่ะ
2 ห้องนอนนะคะ จะเป็นขนาดรองลงมา แต่ก็ยังสามารถใส่เตียง king size ได้นะบ้านไหนที่มีลูกก็ทำเป็นห้องนอนให้น้องๆได้ค่ะหรือจะทำเป็นห้องทำงาน
บ้าน ค่ะ
ห้องดูหนังฟังเพลง หรือจะทำเป็นห้องพักก็ได้เช่นกันพื้นที่หน้าบ้านคือกว้างมาก
ค่ะ
ตรงนี้ทำเป็นโซนสวนหรือโซนปาร์ตี้ก็เลิศเลยค่ะบ้านว่าจัดเต็มแล้วมาเจอพื้นที่ส่วนกลางก็จัดหนักไม่แพ้กัน
ค่ะ
มีคลับเฮาส์สไตล์มินิมอลฟังก์ชันครบ
ค่ะ มีห้อง Co-working Space สำหรับสายเมาท์มอยโดยเฉพาะ
และห้อง meeting room มานั่งประชุมคุยงานได้ มาต่อกันที่ห้องฟิตเนสก็คือจึ้งมากค่ะ
ค่ะ
มีเครื่องเล่นให้แบบครบวงจรเลยถูกใจสำหรับสายฟิตเนสอย่างเรามาก
ค่ะ
มีตู้ล็อกเกอร์เก็บของให้ด้วยและยังมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ยาว
มาก และนะ
22 เมตรเลยค่ะทุกคนสระว่ายน้ำคือใหญ่จุใจมีเป็ดและยูนิคอร์นให้เล่นด้วยก็ยังมีโซนสระตื้นรองรับสำหรับเด็กเล็กด้วยนะคะแล้วก็ยังมีโซนล้างตัวให้อีกด้วยต่อกันที่โซนสนามเด็กเล่นจ้าเครื่องเล่นสำหรับการทำกิจกรรมและการออกกำลังกายโซนเนี้ยคือดีมาก
คน และ และ มา มี
ข้างในก็มีอีกสวนหนึ่งนะคะ
มาก
เป็นขนาดรองลงมาโซนนี้จะมีโซนสัตว์เลี้ยงให้ด้วยนะคะ
โซน
สามารถพาน้องมาวิ่งเล่นหรือมาฝึกทักษะก็ได้ ใครจะมาเล่นปีนเขาหรือสไลเดอร์ก็ได้นะวิวสวยร่มรื่นเหมาะกับการมาพักผ่อนหย่อนใจมากๆเลยระบบ
ค่ะ วิว มี
Security 24 ชั่วโมงทั้งหมดนี้ก็คือโครงการแกรนด์เดคโคนครปฐมค่ะตรงข้ามศูนย์ราชการและใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากมาย
และ อยู่ ใกล้โรงพยาบาลสถานศึกษาห้างสรรพสินค้า
การเดินทางสะดวกแถมฟังก์ชันครบวงจรขนาดนี้แกรนด์เดคโคนครปฐมเท่านั้นค่ะ
ต้อง